ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่ามากินข้าวค่ำกับพี่หลวงจงกันแล้วพี่น้องเออวันนี้ไม่มีไรมาครับก็มีทอดเครื่องปลาครับทอดเครื่องปลาอ่าปลาตู่มันครับ แล้วก็เกาเหลาพี่น้องเกาเหลาร้อนๆเลยพี่น้องเออเกาเหลาเกยครับแล้วก็ลวกจิ้นครับ แล้วก็ลวกจิ้มเนื้อพี่น้องอ่ามีไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดกับพี่หลวงจงทำเองกับติมบดเด็ดกับแล้วก็ผักนอกพี่น้องเออมีตัวควักยาวมีตัวพลูมีลูกโป๊ะ แล้วก็มีลูกเนียงครับแล้วลูกเกลือพี่น้อง แล้วก็มาเล่ทางนี้ครับมีปักกันจ้องครับพี่น้องปักกันจ้องพี่หลวงจงไปเก็บมาครับจากไหนน้องเนี่ยใจ แล้วก็หยดร่มเมาพี่น้อง แล้วก็มีควักปีกาครับแล้วก็ปีกล้วย แล้วก็หยดต่อเบาพี่น้องเออแล้วก็ได้หยดเตรียมมาอีกหนึ่งกันกับนกฤดูกาลแต่ว่าเอ็นเป็นหยดพี่หลวงจงหวาก็น่ากินได้ตึกก้มๆก็น่ากินกับแล้วก็หยดร่มเมาพี่น้อง เหลตานี้ครับแล้วก็ลูกเกลือพ่วงพี่น้องเออเหลตาครับหยวบหยวบเลยครับหยวบหยวบมันเลย มามามาพี่น้องไม่ต้องพูดไรมามากินข้าวค่ำกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องคนไหนที่ไม่กินข้าวที่มามามาเดี๋ยวพี่หลวงจงตักไอ้ตดเครื่องปลาก่อนครับ ตดเครื่องปลาอย่างร้อนร้อนเลยพี่น้องเอ้ยตึงเครื่องเลยครับตึงเครื่อง อืม จานเลยครับจานเลยหลงเลที่ครับว่าแกนได้ไหม มีน้ำล้างคอกันพี่น้องเออก็เล่าวันนี้ ป้าเลยพี่น้อง มามามาครับมากินข้าวพี่น้องจงว่า เอาดอกกันจ้องก่อนครับ อืม สุดยอดเลยครับ โทษทีพี่น้องเออกลางวันว่างนี้พี่หลวงจงไม่ได้ตั้มเลยกับคลิป อืม ควักเปกาพี่น้อง อืม มันร้อยครับมันร้อย อืม อืม ป้าเลยครับป้าเลย เองเองเลยคิดพี่น้องเออ ตอดเครื่องปลาวันนี้ อืม พี่หลวงจงสดเก่าเล่าเลย อ่า ได้ไหนออกพี่น้องเอ้ย ล้างก้อครับ อืม ป้าเลยครับ ขอบคุณมากนะพี่น้องนะที่กดติดตามที่กดหัวใจให้พี่หลวงนะครับขอบคุณมากที่ช่วยกดแจ้ครับ น้องๆนู่ๆอย่าตามพี่หลวงจงนะครับพี่หลวงจงล้างมือเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมก่อนกินข้าวนะครับล้างมือให้สะอาดกับผม ดีต่อสุขภาพครับ อืม แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ